สวัสดีครับ ท่านสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูแพร่ จำกัดที่เคารพทุกท่าน ผมนายวิบูลย์เชี่ยวพานิชรองประธานกรรมการดำเนินการและประธานอนุกรรมการฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ขออนุญาตมาเล่าสรุปภาพรวมของงานฝ่ายเทคโนโลยีที่เราได้ดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ ปีนี้เราเดินหน้าเต็มที่ภายใต้แนวคิด Smart แพร่ Co-op โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากที่ประชุมใหญ่ประจำปีที่ผ่านมา เริ่มจากด้านการพัฒนาบริการสมาชิก หนึ่ง เราจัดอบรม Smart Senior สองพันยี่สิบห้า ให้สมาชิกบำนาญใช้งานระบบดิจิทัลได้คล่องและปลอดภัย สอง เพิ่มบริการใหม่คือระบบยืนยันยอดผ่าน mobile app ซึ่งจะเปิดให้ใช้ในเดือนพฤศจิกายนนี้ และในอนาคตกำลังพัฒนาระบบชำระเงินออนไลน์ผ่านไลน์เว็บไซต์และแอปพลิเคชันของสหกรณ์ ด้านระบบภายใน หนึ่ง ปรับปรุงระบบอินเทอร์เน็ตภายในสหกรณ์ให้เร็วขึ้นใช้งานได้เสถียรกว่าเดิม สอง เปลี่ยนระบบคิวเป็นแบบอัตโนมัติให้บริการได้รวดเร็วและเป็นระบบมากขึ้น สาม พัฒนาระบบงานบุคคลใช้ประเมิน เค พี ไอ และวิเคราะห์ข้อมูล นอกจากนี้เรายังมีโครงการสำคัญเพิ่มเติม หนึ่ง จัดตั้งศูนย์สำรองข้อมูล ดี อาร์ Site เพื่อความปลอดภัยกรณีระบบหลักมีปัญหา สอง ติดตั้งเครื่องปรับสมุดอัตโนมัติให้สมาชิกใช้งานได้ด้วยตนเองอย่างสะดวก ด้านการให้บริการออนไลน์ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็สามารถตรวจสอบข้อมูลผ่าน หนึ่ง เว็บไซต์ สอง ไลน์บอท สาม mobile app ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในปีนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูแพร่จำกัดได้รับเกียรติจากหลายสหกรณ์ทั่วประเทศที่ให้ความสนใจเข้าศึกษาดูงานด้านเทคโนโลยีของสหกรณ์อาทิ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูตากจำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุตรดิตถ์จำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์ครูลำปางจำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์ครูเชียงรายจำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์ครูลพบุรีจำกัด และสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จำกัด ซึ่งต่างชื่นชมและยกย่องให้สหกรณ์ของเราเป็นต้นแบบในการพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัลระดับแนวหน้า ท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนการทำงานของฝ่ายเทคโนโลยีมาโดยตลอด หวังว่าทุกท่านจะร่วมภูมิใจกับความก้าวหน้าของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูแพร่ของเราขอบคุณครับ